แพงนะ
ยังจำได้ว่าน้องพูดว่าอะไรบ้างอ่ะ
เออจำไม่ได้แล้วเนี่ย
เขาอาจจะเปลี่ยนใหม่แล้วก็ได้
ชั่วโมงเดียวใช่ไหม
ชั่วโมงเดียวก็หมุนหมดแล้ว
ไปแล้วรอบนึงนี่
เข้าไปหายใจแล้วก็หมดออกแล้วมั้งแป๊บเดียวเองอ่ะ
อืม
หายใจนานจัง
ชั่วโมงเลย
โอ้ยเครื่องเล่นเมื่อวานแบบตอนแรกคือแบบคิดว่าจะแบบธรรมดาใช่ไหม
อืมเป็นไงบ้าง
แล้วก็แบบ คือจังหวะแรกแล้วคือปกติเขานั่งกันสี่คนใช่ไหมเพราะหนูนั่งสามคนไงแล้วคือแบบไม่อยากให้นั่งใกล้กันเพราะแบบ มีการกลัวเครื่องมันแบบเบี่ยงเบนไง
อ๋อ
ต้องแบบ balance กันดีๆอ่ะ เขาพี่คนนั้นอ่ะเขาก็หลอกให้หนูมานั่งตรงขอบแล้วพอเขาล็อกเครื่องจะขึ้นเขาก็บอกว่าหนูว่าพี่ทำไมต้องให้หนูนั่งตรงนี้ด้วยอ่ะ อ๋อก็เมื่อเช้านี่เข็มขัดตรงนี้มันพังอ่ะ
อ่ะ
แล้วที่ในตะโกนสุดท้ายเอาพี่ พี่อะไรพี่คือแบบเก่งมากอ่ะแล้วคือพอคำสุดท้ายที่จำได้คือบอกว่าไปแล้วนะ พี่เขาบอกว่าพอไปแล้วนะแซว แล้วนะจังหวะที่ขึ้นไปใช่ไหมมันมืดเลยแล้วพอลงมาตูดมันลอยอ่ะ ว่า
มันตอนลงมันเสียวกว่าไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละคือขึ้นไปแบบขึ้นไปมันตกใจไงแบบ
เสียวตอนเดียวแหละ
ฮึบไปพอฮึบไปใช่ไหมพอลงจอดลงมา
ถัด
มองเห็นทุกเส้นมองเห็นทะเลมองเห็นตึกมองเห็นต้นไม้คือแบบถ้าหลุดไปเนี่ยแถวเนี้ยแหละแล้วแบบคือตูดลอยอ่ะคือจังหวะที่ใจวิวคือตูดไม่ติดพื้นอ่ะ
มีรู้สึกแบบอู้
ก็วืดนั่นแหละพยายามหัวเราะไง
ไม่ระบายกรีดไม่ถามจริง
ไม่กรี๊ดก็ร้องอ่ะร้องกันอ่ะ
อ๋อ
พี่เคกรี๊ด
ไว้ร้องแบบไหน
กรี๊ด มันคงไม่ไว้หรอก
ก็ร้องไม่รู้ว่าจำใครไม่ได้อะรู้แค่ว่ากรี๊ด
กรี๊ดอย่างเดียว
เออกรี๊ดอย่างเดียวเลยแล้วมันมีสองรอบ เล่นสองรอบอ่ะแล้วบอกขอพี่เขาพี่ขาหนูรอบเดียวพอพี่เฮ้ยน้องอย่างไม่คุ้ม
อ๋อ
จัดมาอีกไม่คุ้มอีกจัดไปอีกคือรอบแรกมันขึ้นไปแล้วมันก็มาตรงกลางแล้วก็วืดอีกไอ้ปวดคอไอ้รถไฟเหาะอะ
อืม
เหมือน TX เหมือน T Express ฉบับเล็กอ่ะไม่ใช่เล็กก็จริงนะ แต่ทำเอาแบบ เสียวเหมือนกันนะ
งั้นนั้นไปเล่น
ใจจะวาย ฮะ
วันน่ะที่ไปเล่นไอ้เครื่องนั้นน่ะที่เล่นสามรอบติดกันเลย
อันไหนอันไหน
อันที่เน้นเล่นอ่ะ
อิติเชลเหรอ
ที่ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอ่ะ
เขาไม่ให้พวกนี้เล่นอีกแล้วเพราะหมดเวลา พอไม่จริงๆพอเล่นครั้งแรกเสร็จไปเล่นไอ้รถไฟเหาะแล้วพอกลับมาอีกเขาบอกว่าปิดแล้ว
เอา เขาไปกี่โมงอะที่นั่นอะ
ก็หลงกันอะ ไม่ หลงกันอะ หลงเขาปิดทุ่มหนึ่งไงหลงก็เลยไม่หนูก็เลยไปนั่งม้าหมุนคนเดียว
อ๋อ
ไอ้ของ ก็มันแบบเหลือก็
ประกาศเด็ก
แล้ว
จะ
ประกาศเด็กหาย
ไม่แล้วใครถ่ายรูปให้เปล่ามาหมุน
ถ่ายวิดีโอไว้อยู่เดี๋ยวลง
เหมือนประกาศเด็กหาย นั่งม้าหมุน
ไม่คือแล้วก็มีเด็กฝรั่งเศสเล่นกันอยู่สองคนก็เลยเล่นเป็นเพื่อนเด็ก
เออ
พูดกับเขาไหม
พูดกับน้องไหมฝรั่งเศสอะภาษา
ไม่มีใครเล่นไง
พูดกับเขาไหม
ฝรั่งเศสได้ใช้ไหม
พูดแล้วก็บงชูน้องก็ บงชู ก็ไม่ตอบเลยเลย
พอฟังไม่รู้เรื่องเรื่องอะไรนะ
เอารถต่อไปเซ
ฟังไม่ออกหรอก
เอ้ยได้อยู่นะสำเนียงได้อยู่
อะไรนะปลา
ไม่มีใครได้เป็นเพื่อนอ่ะ
อ่ะแล้วพี่เคไม่เล่นนะ
ก็ไม่เล่นทุกคนกลัวอันนี้หมดเลย
ฮะ
ม้าหมุนอะไรม้าหมุนน่ะเหรอ
ม้าหมุนเนี่ยนะ
เขาจะอ้วกไง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่ม้าหมุนมันเป็นแบบ ชิงช้าลอยฟ้า มึงมึง
อ๋ออันนั้นตัวอ้วกใช่
เหรอแต่หนูมองท้องฟ้ามองทะเลหนูไม่เห็นเป็นไร
อืม
หนูก็สบายเดียว
อย่าลืมไวกิ้งไหมไวกิ้ง
ไวกิ้งปิดไปคือทุกอย่าง
ปิดหมด
ปิดหมดแล้วอ่ะ
เมื่อกี้ไงจะอ้วก
ต้องไปแต่เช้าพี่ว่า
ไปช้าไง
โอ้ยหนูไปออกเที่ยงอ่ะไปกินข้าวนู่นเดินทางจากกินข้าวปลาไป3-4 ชั่วโมงหลงอีก E G I G P R E G P R S เออ
GPS
G P S แหละบอกว่าพัทยาปาใช่ไหมพาไป
ประเด็นเรื่อง
ช้างสิงอะไรไม่รู้อะ รอยช้างอะรอยเท้าช้างอะไรไม่รู้อะที่ทัวร์จีนลงกันเต็มเลยอะ
อ๋อ
แล้วแบบเฮ้ยใช่บอกวะแล้วก็เลยเชื่ออีก400 เมตรถึงเป้าหมายอ่ะก็ไป
มันเชื่อไม่ได้จริงนะ GPS
อย่าไปเชื่อมัน GPS
พอเข้าไปนะ
อ่ะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปดงป่า เป้าหมายของคุณอยู่ซ้ายมือสังกะสี ไอจะคว้างทิ้งมาก
มันไม่อัปเดตอะ
เคยเจออยู่
เออแบบ
GPS
เดินทางพาลงเหว
เซ็งมากแล้วคือเสียเวลา
ไอ้เลี้ยวขวาลงเหวอันไหนเนี่ย อันไหนเนี่ยอันไหน
ฮะ
อันไหนเนี่ย
เอาช่างมันเถอะ
GPS ใคร
อันไหนอันไหนช่างมันเถอะ
GPS อันไหน
GPS อี Google Map มาแหละอ๋อ
จี ไม่ของใครอ๋อดูจากในโทรศัพท์เหรอ
มันไม่อัปเดตเลย
อ๋อ ของเครื่องเนสนี่แหละ
หรือว่าจากใน
กดไอ้นี่
ไม่ของเนสปกติไม่ใช้แค่อะไรนะแค่
สถานที่ถูก
map ธรรมดาไง map ไม่มีแล้วอ่ะ ก็เลยใช้ Google
ใช่ไหม
ไม่เห็นดีเลยคุยไม่รู้เรื่อง พอเราจะตอบพูดรับพูดสวนขึ้นมานิสัยไม่ดีเลย กำลังจะคุยกับเพื่อนใช่ไหม
แล้วสมมติต้องกลับก็ได้
อีกสี่
เนอะ
ไม่ได้คุย
ไม่เดี๋ยวเรามาคุยตอนกลับไหม
อะไร
2 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ย หนูรีบไหมล่ะ
ไม่รู้ว่าก็รีบอยู่ค่ะ
8 2